สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่ในชั่วโมงเรียนวิชาทักษะวิทยาศาสตร์นะคะกับคุณครูแคทเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสภาวะโลกร้อนหรือว่า global warming นะคะอ่าเด็กๆคะมีใครทราบหรือเปล่าคะว่าโลกของเรานะคะที่มีความร้อนมากขึ้นนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนั้นเกิดจากสาเหตุใดลูกอ่ามีใครทราบไหมลูกสามารถบอกคุณครูแคทได้ไหมคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันนะคะว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะเกิดจากสาเหตุใดนะคะสิ่งใดที่ทำให้เกิดโลกร้อนนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังลูกถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะไปเรียนกันนะคะ เด็กๆคะปรากฏการณ์สภาวะโลกร้อนในธรรมชาตินะคะก็คือภูมิอากาศของโลกลูกเกิดจากการไหลวนของพลังงานจากดวงอาทิตย์พลังงานนี้นะคะส่วนใหญ่จะเข้ามาสู่โลกในรูปแสงแดดประมาณร้อยละสามสิบของพลังงานที่เดินทางมาสู่โลกได้นะคะสะท้อนกลับไปสู่ห้วงอวกาศแต่อีกร้อยละเจ็ดสิบนะคะได้ถูกดูดซับนะคะโดยผ่านชั้นบรรยากาศลงมาให้ความอบอุ่นกับพื้นผิวโลกนั่นก็สรุปได้ว่านะคะพลังงานนะคะจากดวงอาทิตย์นะคะจะเข้ามาสู่โลกนะลูกในรูปแบบแสงแดดนะคะร้อยละสามสิบนะคะส่วนร้อยละเจ็ดสิบนะคะก็จะดูดซับเข้ามานะคะในชั้นบรรยากาศมาให้ความอบอุ่นแก่โลกของเรานั่นเองนะคะถ้าสมมุติว่าโลกของเรานะคะไม่ได้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะก็จะมีความเยือกเย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆต่อมานะคะเราก็จะมาดูก๊าซเรือนกระจกนะคะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะคะก๊าซเรือนกระจกนะคะเป็นสิ่งขวางกั้นแสงอินฟราเรดนะคะในชั้นบรรยากาศนะคะที่โลกสะท้อนกลับจากพื้นผิวสู่บรรยากาศได้นะคะเหมือนกับแสงสว่างปรากฏการณ์ที่ความร้อนนะคะถูกกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันในปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะหรือว่า Greenhouse Effect นั่นเองค่ะเนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสภาพที่เกิดขึ้นภายในเรือนกระจกนะคะที่ใช้สำหรับปลูกพืชในประเทศเขตหนาวนะคะอ่ะสรุปง่ายๆนั่นก็คือการที่ลูกอ่ะพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ส่องมายังโลกลูกแล้วมีการสะท้อนกลับไปไม่หมดนะคะอ่าก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะก๊าซเรือนกระจกนะคะเราก็ทราบแล้วนะคะว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าก๊าซเรือนกระจกนี้นะคะเกิดจากสิ่งใดนะคะแล้วก็คืออะไรนะคะอ่าก๊าซเรือนกระจกนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Greenhouse Gas นะคะอ่าก็จะเป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นรังสีความร้อนนั่นเองค่ะหรือรังสีอินฟราเรดนะคะได้ดีนะคะก๊าซเหล่านี้นะคะก็จะมีความจำเป็นต่อการอนุรักษ์อุณหภูมิในชั้นบรรยากาศของโลกนะคะให้คงที่นั่นเองค่ะเด็กๆต่อมานะคะเราก็จะมาดูนะคะก๊าซเรือนกระจกนะคะที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะหรือว่าการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิดก๊าซต่างๆดังนี้ค่ะ ก็จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก๊าสมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์นะคะก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะคะแล้วก็จะมีก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะคะแล้วก็จะมีก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์นะคะทั้งนี้นะคะยังมีก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือสาร ซี เอฟ ซี นะคะต่อไปนะคะเราก็จะไปดูนะคะว่าก๊าซต่างๆที่คุณครูแคทได้ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะคะที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะว่ามาจากกิจกรรมใดบ้างนะคะเราไปดูกันเลยลูก เรามาดูก๊าซชนิดแรกนะคะที่เกิดจากกิจกรรมมนุษย์นะคะนั่นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็จะเป็นก๊าซที่ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศโลกมากที่สุดนะคะซึ่งประเทศไทยเองนะคะก็มีการปล่อยก๊าซชนิดนี้ออกมาในบรรยากาศไม่น้อยหน้าประเทศอื่นเลยนะคะโดยมีที่มาจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงนะคะฟอสซิลนะคะไม่ว่าจะเป็นถ่านหินน้ำมันเชื้อเพลิงหรือก๊าซธรรมชาตินะคะเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้านะคะเด็กๆดูภาพลูกอ่าก็จะเป็นโรงงานนะคะอ่าผลิตเชื้อเพลิงนะลูกเนาะหรือว่าผลิตพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก๊าซต่อมานะคะนั่นก็คือก๊าซมีเทนนะคะก๊าซมีเทนนะคะสาเหตุหลักลูกมาจากการตัดไม้และการเผาป่านะคะนอกจากนี้นะคะการทำนาข้าวลูกการเลี้ยงวัวควายนะคะการถมขยะการทำเหมืองแร่และการผลิตถ่านหินนะคะก็สามารถทำให้มีก๊าซมีเทนขึ้นมานะคะเห็นไหมคะกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะส่งผลนะคะต่อการเกิดสภาวะโลกร้อนได้นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูนะคะก๊าซไนตรัสออกไซด์นะคะอ่ะก๊าซไนตรัสออกไซด์นะคะก็จะดูดความร้อนนะคะไว้นับร้อยร้อยปีเลยนะคะเด็กๆโอ้โหยาวนานมากเลยนะคะเพราะว่าโมเลกุลของก๊าซนี้นะคะสามารถดูดความร้อนไว้ได้นานนะคะมากกว่าโมเลกุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยนะคะเด็กๆแต่ว่าก๊าซไนตรัสออกไซด์นี้นะคะทำลายโมเลกุลของโอโซนได้น้อยกว่าสาร ซี เอฟ ซี ร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะซึ่งไนตรัสออกไซด์นี้นะคะพบได้มากที่สุดนะคะในปุ๋ยเคมีนะคะและถ่านหินเห็นไหมคะการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะทำให้เกิดก๊าซไนตรัสออกไซด์เยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆต่อมานะคะเราก็จะมาดูก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอนนะคะก๊าซชนิดนี้นะคะก็จะมีประมาณร้อยละสามสิบสามนะคะของปริมาณทั้งหมดนะคะที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็น เพื่อใช้ในตู้เย็นนะคะ ตู้แช่เย็นและเครื่องปรับอากาศนะคะทั้งในอาคารและในรถยนต์นะคะร้อยละยี่สิบห้านะคะใช้ทำความสะอาดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะและร้อยละสี่สิบสองนะคะจะใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆเห็นไหมคะว่าการกระทำของมนุษย์นะคะหลายประการเลยนะคะที่สามารถทำให้เกิดก๊าซที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนได้เนาะเด็กๆเนาะ ก๊าซชนิดต่อมานะคะที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะนั่นก็คือก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าก๊าซ เอช เอฟ ซี นะคะในภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ใช้สารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะคะสามารถทำลายบรรยากาศชั้นโอโซนได้เช่นกันนะคะสาร เอช ซี เอฟ นะคะทำลายโอโซนได้นานถึง ห้า ปีนะคะส่วน ซี เอฟ ซี นะคะทำลายโอโซนได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะส่วน เอช เอฟ ซี นะคะไม่ทำลายชั้นของโอโซนนะคะเพียงแต่ปิดกั้นพลังงานความร้อนเท่านั้นนะคะเด็กๆเห็นไหมคะก๊าซชนิดนี้นะคะก็จะเกิดจาก อุตสาหกรรมโรงงานนั่นเองค่ะ ในเมื่อเรานะคะรู้แล้วว่าการกระทำของมนุษย์นะคะส่งผลทำให้เกิดก๊าซต่างๆนะคะที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะคะต่อมานะคะเราก็จะไปดูผลกระทบนะคะที่เกิดจากสภาวะโลกร้อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะผลกระทบทางด้านนิเวศวิทยานะคะอ่ะแถบขั้วโลกนะคะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเขาน้ำแข็งนะคะเด็กๆดูภาพนี้อันนี้ก็จะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะก้อนน้ำแข็งจะละลายอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ระดับน้ำทะเลนะคะทางขั้วโลกเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็จะไหลลงสู่ทั่วโลกนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในทุกทวีปนะคะนอกจากนี้เนาะก็จะพลอยทำให้สัตว์ทางทะเลนะคะเสียชีวิตเพราะระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะจากที่เป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะเกิดผลกระทบนะคะก็ทำให้ภูเขาน้ำแข็งนี้นะคะละลายลูกเป็นน้ำลูกอ่าก็จะทำให้ระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อสัตว์นะคะทำให้สัตว์ทางทะเลเนาะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลก็จะมีการเสียชีวิตขึ้นนะคะเด็กๆอ่าต่อมานะคะให้เด็กดูภาพนี้ลูกภาพข้างล่างนะคะทวีปยุโรปนะคะหรือว่าทวีปยุโรปใต้นะคะภูมิประเทศจะกลายเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะคะเกิดความแห้งแล้งนะคะอ่าเห็นไหมคะก็จะมีความแห้งแล้งนะลูกเนาะอ่าในหลายพื้นที่นะคะเกิดปัญหาอุทกภัยนะคะจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากธารน้ำแข็งลูกบริเวณบนยอดเขาที่สูงนะคะก็จะมีการปกคลุมด้วยหิมะนะคะหิมะนั้นก็จะละลายจนหมดนะคะหลังจากนั้นก็จะเกิดความแห้งแล้งและเกิดไฟป่านั่นเองค่ะ เรานะคะได้ไปดูผลกระทบทางด้านนิเวศวิทยาของทวีปอื่นมาแล้วเนาะต่อมานะคะเราก็จะมาดูที่ทวีปเอเชียของเรานะคะทวีปเอเชียของเรานะคะก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะเกิดฤดูกาลที่แห้งแล้งนะคะมีน้ำท่วมนะคะผลิตผลทางอาหารลดลงนะคะระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นนะคะสภาวะอากาศแปรปรวนนะคะอาจทำให้เกิดพายุต่างๆได้เนาะอย่างที่เด็กๆเห็นข่าวในโทรทัศน์เนอะลูกเนาะ พายุต่างๆนะคะก็จะเข้าไปทำลายบ้านเรือนนะคะที่อยู่อาศัยของประชาชนนะคะก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้นั่นเองค่ะ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะประเทศไทยนะคะก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะในช่วงสี่สิบปีเนาะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะก็จะทำให้พายุไต้ฝุ่นนะคะเปลี่ยนทิศทางนะคะเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะและมีจำนวนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ในอนาคตนะคะนอกจากนี้ฤดูร้อนนะคะจะขยายเวลายาวนานขึ้นนะคะในขณะที่ฤดูหนาวนะคะก็จะสั้นลงเห็นไหมคะว่ามีผลกระทบต่อ ระบบนิเวศนะคะหรือว่าส่งผลกระทบด้านนิเวศวิทยาอย่างมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูผลกระทบด้านสุขภาพนะคะโลกร้อนขึ้นนะคะก็จะก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การฟักตัวของเชื้อโรคและศัตรูพืชนะคะที่เป็นอาหารของมนุษย์บางชนิดโรคที่ฟักตัวได้ดีในสภาพร้อนชื้นของโลกนะคะในแต่ละปีประชาชนราว หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะก็จะเสียชีวิตเพราะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะคะตั้งแต่โรคมาลาเรียนะคะไปจนถึงการขาดแคลนสุขอนามัยที่ดีนะคะประเทศกำลังพัฒนานะคะจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดนะคะเช่นประเทศแถบแอฟริกาละตินอเมริกานะคะและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเด็กๆเด็กๆคะสภาวะโลกร้อนนะคะเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์นะคะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีนะคะช่วยกันป้องกันนะคะการเกิดสภาวะโลกร้อนนะคะอ่ะเราก็จะมีวิธีดังนี้นะคะหนึ่งนะคะปิดเครื่องปรับอากาศนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะหรือลดระดับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าลงนะคะสองนำกระดาษหรือภาชนะบรรจุอื่นๆกลับมาใช้ใหม่หรือว่าการรีไซเคิลนั่นเองนะคะสามรักษาป่าไม้นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าป่าไม้นะคะเป็นแหล่งผลิตก๊าซออกซิเจนที่เยอะที่สุดนะคะและสี่นะคะลดการใช้น้ำมันนะคะจากการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะหรือว่ารถยนต์นะคะและห้านะคะทดลองเดินให้มากที่สุดก็คือในระยะทางที่ใกล้เนาะลูกเนาะเรานะคะควรเดินเนาะอาจจะไม่ใช้รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะะถ้าประมาณห้าร้อยเมตรนะคะเราอาจจะเดินไปก็ได้นะคะเพื่อลดนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่เกิดขึ้นจากการใช้รถยนต์นะคะหรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับสภาวะโลกร้อนนะคะแล้วก็ก๊าซต่างๆนะคะที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะคะแล้วก็กิจกรรมของมนุษย์นะคะที่ทำให้เกิดก๊าซต่างๆนะคะและสุดท้ายนะคะคุณครูแคทก็ได้บอกวิธีนะคะที่จะช่วยป้องกันนะคะการลดการเกิดสภาวะโลกร้อนได้นะคะวันนี้นะคะคุณครูแคทหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะแล้วก็ช่วยกันนะคะป้องกันการเกิดสภาวะโลกร้อนนะคะให้กับโลกของเรานะคะเอาละค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูแคทก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะบ๊ายบาย